ศาสตร์สาขาของผมเนี่ยมัน สาขาปฏิวัติประเทศนะปรับปรุงประเทศครั้งใหญ่เลยนะ ไม่ว่าประเทศไหนเอาไปใช้มันดีหมดนะ นะครับ คุณว่าผมไปเอามาจากไหนผมก็ศึกษาญี่ปุ่นมาก่อนดีล่ะ นะครับ ใช่ไหมใช่คุณเรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดแล้วศึกษาเศรษฐศาสตร์คุณไปศึกษาไหนไปดูญี่ปุ่นผมก็ดูญี่ปุ่น นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ วิธีแบบไหนแต่เราคิดคิดในหัวเรามันใช่แบบที่เราพูดพอเราบรรยายออก YouTube คะแนนมันเต็ม Google เขารองรับมหาลัยฮาร์วาร์ดเขารองรับขอบพระคุณครับคุณนิดนะครับ ฮาร์วาร์ดเขารองรับเขายอมรับแต่ถามว่าคนไทยทำไมมันไม่ยอมรับวะ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่คะแนนเนี่ยคุณว่ามันคะแนนของของมันทำง่ายเหรอ ฮะ คุณยังโง่อยู่กับบุญกับบาปอยู่เลยผมละข้ามไปแล้วเอาตีนเหยียบด้วยซ้ำผมเล่นการกระทำอย่างเดียวพระวัจนะพระวัจพจน์อย่างเดียว จำแนกตัวตนอย่างเดียวจำแนกสันดานคนอย่างเดียวนะครับขอบคุณครับหัวใจ